สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง longdoo ของเราก็จะมารีวิว รองเท้า Nike รุ่น Interact Run ซึ่งเป็นรองเท้าที่ทำจากวัสดุรีไซเคิล 50% นะครับซึ่งเป็นข้อมูลจาก เว็บของ Nike เองนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาแกะกล่อง ดูกันนะครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้ก็ซื้อมาในราคา 3,000 บาทถ้วนนะครับราคาเดียวนะครับไม่มีส่วนลดนะครับ ผมซื้อมาก็เป็น สีขาวนะครับแล้วก็ เป็น ลายเขียวๆนี้นะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับก็จะมีรองเท้านะครับ Nike รุ่น Interact Run นะครับ ก็จะมีป้ายราคานี้นะครับ 3,000 บาทผลิตที่เวียดนามนะครับ นี่ตรงบริเวณ รองเท้าก็จะมีที่สแกน QR code นะครับ สแกนเพื่อดูวิธีใช้ วิธีดูแลรักษารองเท้านะครับ ซึ่งรองเท้านี้นะครับทาง เว็บ Nike ก็ แจ้งไว้ว่าเป็นรองเท้าที่ทำจากวัสดุที่รีไซเคิลนะครับ 50% นะครับ ซึ่งทำให้รองเท้า ราคาไม่แพงนะครับ ราคาที่ประหยัดนะครับเหมาะสำหรับนักวิ่ง มือใหม่นะครับหรือใครที่เริ่มออกกำลังกายนะครับ อยากจะหารองเท้า วิ่งออกกำลังกายสักคู่นะครับก็ แนะนำเลยนะครับ Nike Interact Run นะครับก็มี ทั้งรุ่นผู้ชายรุ่นผู้หญิงนะครับ ที่ผมซื้อมานี่ก็ เป็นรุ่นผู้ชายนะครับ นี่นะครับ ดูรอบๆนะครับ ก็จะมีรูระบายอากาศนะครับ ซึ่งทางผมเองก็ได้เทสทดสอบวิ่งแล้วนะครับก็ตอนวิ่งก็ระบายอากาศได้ดีนะครับเย็นสบายเท้านะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่เบา นุ่มนะครับแต่ก็ไม่เด้งมากเหมือนรุ่นที่มีราคาสูงๆนะครับ นี่นะครับพื้นรองเท้าก็จะมีร่องเป็นรูปตัว L สีขาวนะครับแล้วก็ มีลายวัฟเฟิลนะครับเป็น ลายดอกยางนะครับ มีโลโก้ Nike อยู่บนพื้นรองเท้านะครับ นี่ครับรอบๆนะครับ พื้นก็สูงพอประมาณนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมทดสอบวิ่งไปนะครับประมาณ10 กิโลเมตรนะครับประมาณเพจ5กว่าๆนะครับก็วิ่งได้ดีนะครับ แล้วก็ นุ่มสบายเท้านะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ น่าจะวิ่ง ยาวๆได้สัก 2 ชั่วโมงติดต่อกันก็คงจะ ไม่เป็นไรนะครับ เท่าที่ทางผมได้ทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อมาก็จะมาดูคลิปนะครับ ท้ายๆนี้นะครับ เป็นทดสอบช่วงเดินนะครับ เดินนี้ก็ เดินดีนะครับ เบานะครับ สบายเท้านะครับ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับสายเดินก็ดีนะครับ รองเท้าในราคาแค่ 3,000 บาทนะครับ จากแบรนด์ไนกี้นะครับ วัสดุรีไซเคิล 50% นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ลองวิ่งเร็วก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ถ้าใครที่อยากจะวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ test ไปหลายๆเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ 5 เพจ 6 เพจ 4 ไปปลายนะครับ ก็พอวิ่งไหวนะครับ ซึ่งรองเท้าราคา 3,000 บาทนะครับทำได้ดีขนาดนี้ก็ ลองหามาใช้กันดูนะครับ ข้อดีนะครับของรองเท้ารุ่นนี้ก็ราคาถูกนะครับ แล้วก็คุณภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เหมาะกับวิ่ง ไม่ได้ทำความเร็วอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้นำไปแข่งวิ่งมาราธอนอะไรนะครับ สำหรับนักวิ่งแถวบ้านนะครับ เหมาะสมมากเลยนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เบา ให้อันดับต้นๆเลยนะครับ ความเบานะครับ ความนิ่ม ก็พอประมาณนะครับ แต่ความเด้งนี่ก็ ไม่ได้เด้งมากนะครับ ก็ พอใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้ได้นะครับ ราคาถูกๆนะครับ 3,000 บาทถ้วนนะครับ ราคาเดียวนะครับ จะวิ่งช้าวิ่งเร็วก็ พอได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ